สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอยู่อย่างหนึ่งค่ะพี่น้อง จะพามาทำไก่ผัดใบยี่หร่าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูให้เบิ่งส่วนผสมของหนูก่อนนะคะ อันนี้คือใบยี่หร่าค่ะพี่น้อง หนูสิบ่ได้หั่นเนาะค่ะ หนูสิเอามาเป็นใบเลยค่ะ แล้วก็ใบหอมค่ะพี่น้อง แล้วก็บักพริกโดด คือหนูต้องใส่พริกโดดนำ เพราะว่าหนูเป็นคนกินเผ็ดค่ะ แล้วเพื่อนๆ พี่น้องเพิ่นกินเผ็ดนำบ่ได้ หนูก็เลยต้องเฮ็ดรสอ่อนเนี่ยค่ะ อันนี้คือไก่ที่หนูสับแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง ก็สิมีบักเขือนำอยู่สองสามชิ้นนี่นะคะ <laughs> สองหน่วยค่ะพี่น้อง หั่นออกมาได้ส่ำนี้ ที่จริงบ่ต้องใส่บักเขือก็ได้เด้อค่ะ แต่ถ้าพี่น้องมักก็ใส่ อันนี้คือเด็ด สูตรเด็ดของหนูเลยค่ะ คือน้ำพริกที่หนูจะโขลกเองอะค่ะพี่น้อง ก็จะมีตะไคร้ค่ะ พริกค่ะ หอมแดงค่ะ กระเทียมค่ะ แล้วก็อันนี้คือขาดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ดอกผักชีฝรั่งค่ะ หรือดอกผักเปบ้านเฮานี่ค่ะ ที่ใส่ลาบนะคะพี่น้อง เอามาตำเฮ็ดน้ำพริกนำนะคะ นี่ค่ะ ตำเป็นเครื่องเทศนะคะพี่น้อง รับรองว่าเฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ดีค่ะพี่น้อง จะมีความหอมหอยแซ่บค่ะ แต่ของหนูขาดอยู่อย่างหนึ่งคือขาดผิวมะกรูดค่ะ บ่มีนะคะพี่น้อง อันนี้ใบมะกรูดเอาไว้โรยค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับของหนูเลยค่ะพี่น้อง หนูสิบ่มีกักบ่มีหวง เพราะว่าหนูบ่ได้เฮ็ดขายค่ะ หนูเฮ็ดกิน หนูก็สิบอกเบิด ถ้าพี่น้องมีลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ ผัดใส่ไก่บ้านนี่ค่ะ สุดยอด เป็นผัดฉ่าค่ะ เอาละจ้ะ อันนี้ละหนูก็จะเอาส่วนผสมข้างบนมาโขลกค่ะ แต่ว่าถ้าพี่น้องมีผิวบักกูดใส่ลงไปนำเด้อจ้ะ รับรองว่าแซ่บอีหลีค่ะ พริกผัดเผ็ดสูตรนี้ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหน่อยนึงค่ะ ช้อนหนึ่งนะคะ เอาละค่ะ เราโขลกทุกอย่างให้ละเอียดค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง หนูจะโขลกพอหยาบๆ เนาะค่ะ จะบ่ให้ละเอียดเกินไปค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นผัดเผ็ดค่ะพี่น้อง ก็จะออกมาประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สังเกตเบิ่งใบผักชีฝรั่งค่ะ นี่ค่ะ หอมหวนๆ เลยค่ะ ไปจ้ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันต่อเลยค่ะ หนูใส่น้ำมันลงไปนี่ใส่แค่พอนิดนึงนะคะพี่น้อง ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าไก่มันจะมีความมันอยู่แล้วค่ะ หนูก็จะบ่เน้นมันปานใดนะคะพี่น้อง แล้วเอาพริกแกงที่เราโขลกไว้นี่ลงไปผัดให้หอมค่ะ พริกแกงสูตรหนูนี่นะคะพี่น้อง พริกผัดเผ็ดนี่ ผัดทีหนึ่งนี่ได้กินไปสามบ้านสี่บ้าน จามฟิตๆ เลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันจะฉุนจริงๆ ค่ะ แล้วก็ความหอมของเครื่องเทศ พวกดอกผักชีฝรั่งนะคะ ที่หนูเอามาโขลกใส่ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ขาดอย่างเดียวคือผิวบักกูดค่ะพี่น้อง ถ้ามีครบเซตนี่แซ่บ สูตรนี้หนูบ่หวงบ่ห้าม พี่น้องลองเฮ็ดเด้อค่ะ เอาไปผัดกับไก่บ้านค่ะพี่น้อง สุดยอดค่ะ พอผัดพริกเริ่มหอมค่ะพี่น้อง เราก็ใส่ไก่ลงไปเลย หนูขอบอกว่าเฮ็ดเมนูนี้ยามใดหนูกินข้าวได้บักหลายเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่าใบยี่หร่าค่ะ สำหรับความรู้สึกของหนูนี่ มันชวนให้เจริญอาหารค่ะพี่น้อง ชวนกิน ชวนหอมหวนๆ ค่ะ เติมน้ำลงไปหน่อยหนึ่งจ้ะ เอาละค่ะ หนูขออนุญาตผัดไก่ให้สุกก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งจ้า เอาละค่ะพี่น้อง หนูผัดไก่เริ่มสุกแล้วค่ะ หนูก็จะใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ การใส่บักเขือลงไปค่ะพี่น้อง ต้องเปิดไฟแฮงด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าไฟอ่อนบักเขือจะดำค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ตามด้วยพริกโดดค่ะ ใส่ลงไปค่ะ หนูใส่ทั้งขวดนะคะพี่น้อง บ่แม่นว่าขี้คร้านเด็ดเลยค่ะ มันจะมีอรรถรสในการกินอีกแบบนึงค่ะ นี่จ้ะ แล้วเราก็ปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่หลายแซ่บหลายคือชูรสนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วก็เติมชูรสนิดนึง นี่จ้ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพราะว่าพวกหนูชอบหวานนิดๆ ค่ะ คนกันค่ะพี่น้อง ด้วยบักเขือดำค่ะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ผู้ใดบ่มีซีอิ๊วขาวนะคะพี่น้อง สำหรับบ้านเฮาเผื่อเพิ่นบ่ได้ซื้อได้หานะคะ ใส่น้ำปลาแทนก็ได้นะจ๊ะ นี่ค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าบักเขือจะสุกจ้ะ เอาละค่ะ พี่น้องก็ชิมรสตามใจชอบค่ะ มักเค็ม มักหวาน มักนัวจั่งใดก็ปรุงตามใจเจ้าของเลยค่ะ เฮาปิดท้ายด้วยใบยี่หร่าค่ะ แล้วก็ใบหอมค่ะ เปิดไฟแฮงเลยจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ไก่ผัดใบยี่หร่าค่ะพี่น้อง ไปเดี๋ยวหนูไปเทใส่จานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะจ้าพี่น้อง เมนูมื้อนี้ค่ะ เป็นอาหารจานเดียว เมนูเด็ดเลยค่ะพี่น้อง ไก่ผัดใบยี่หร่าค่ะ กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย หนูกินเมนูนี้เข้าเบิดหม้ออีหลีเลยค่ะ ใบยี่หร่าจะชวนให้กินค่ะพี่น้อง ชวนเจริญอาหารมากๆ ค่ะ นี่ค่ะ หอมหวนๆ บวกกับพริกเครื่องแกงที่หนูโขลกเอง สูตรหนูเองค่ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง สิฮู้ว่าหนูบ่ได้เว้าเล่น หนูบ่ได้ตั๋ว หนูบ่ได้หยังค่ะ คือเป็นเมนูที่แซ่บอีหลีค่ะ นี่ค่ะ ใส่บักพริกโดดลงไป ที่สุดน้ำมูกกึดๆ บ่แม่นหยังนะคะ มันเผ็ด นี่ค่ะ ใส่บักพริกโดดลงไป แล้วก็ใบยี่หร่าหอมๆ ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูให้เบิ่งจ้ะ นี่ค่ะ แซ่บๆ ราดข้าวเลยก็ได้ค่ะ แล้วไข่ดาวจักหน่วยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดบ่กินเผ็ดเนาะค่ะ อาจจะเผ็ดไปสำหรับพี่น้องบางคนนี่ ใส่ไข่ดาวลงไปหน่วยหนึ่งแซ่บมากๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอค่ะ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวร่วมพาในกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ จ้า